กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOTTOMON นะครับ วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ Tulen จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิป Tulen ฟาร์มนะครับ แต่มันมีโอกาสนะครับ ก็คือในตานี้เราได้เล่น Tulen แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าอย่าเอาไปทำตามนะครับ อันนี้คือพูดกับทีมไว้เรียบร้อยว่าขอ Tulen ฟาร์มได้ไหมแบบเนี้ย เพื่อนมันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพื่อนในทีมเหมือนฝั่งนู้นจะเล่นยากไหม ก็ไม่น่ายากนะครับ ก็น่าจะง่ายอยู่วันนี้ ฝั่งนู้นมีทั้ง โมทอสไฮยาเตะ คิกซี่ ลิง เทน โอ้โห ฝั่งนู้นก้อนเนื้อ2ตัวเลยนะ แค่นี้ก็อย่าไปกลัวนะครับ อันนี้ก็แรงไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ Commander เท่าไหร่ไม่รู้ลืม น่าจะ3ไม่3ก็2ประมาณนี้ลืม มาเริ่มเกมมา ไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับ มายืนรอที่บัฟฟ้าก่อนเลย ขอเซตซื้อของอะไรแป๊บนึงนะครับ ไม่รีบไม่รีบ ตั้งค่าอะไรด้วย เผื่อลืม มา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  ช่วงแรกๆเราไม่ค่อยจะสำแดงเดชนะครับ หลังๆเราค่อยสำแดงเดช ข้างล่างทำไมนัวเนียกันนะครับผม โอ้โหจะเสีย first นะเฮ้ย โอ้โห first blood first blood เป็นของมอทอสครับ อ้าว แตกตัวที่2โอ้โห แม่เจ้า กูจะเกิดไหมเนี่ยเกมนี้เนี่ย เฮ้ย เทนมาเฮ้ย กันหน่อย เพื่อน มาเลยเพื่อน โอ้โห แก๊กดึงสวยว่ะ ตายอยู่แล้วล่ะ คิกซี่ยังไงมันก็ตาย เอ้ยเทนมารับแทน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยลิงมาลิงทุบแล้ว แตกไหมลิง โอ้แตกอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แค่นี้จิบจิบ รอสักนิดรอสักนิด ขอเอาฟ้าก่อนเดี๋ยวขึ้นไปหาไอ้หนู
Absolutely electric.
มาบวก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  เอาดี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  โอ้ โหเทนไม่แตกว่ะ คาเฟนี่แตกแทนเลย
Shocking.
เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แก๊ก แก๊กจะดักแล้วเว้ย แก๊กจะดักแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดยอด ถอยถอยเพื่อนถอย บอกอยู่ว่าถอย ให้พวกเวน โอ้ข้างบนเฮ้ยถอยเถอะ เทนคิวเป็นว่าเล่นเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยว โอ้ตรงกลางอย่าพึ่งเพื่อน อีกสักเล็กน้อยไปเพื่อน ขอสักเล็กน้อยไป เดี๋ยวเราจะแสดงเดช เดี๋ยวแบกพวกนายเองเพื่อน ตอนนี้ขอ ฟาร์มก่อนสักเล็กสักน้อย โอ้แตก นัวเนียนัวเนียนัวเนีย โอ้ลิงอยู่ ลิงอยู่ซ้ายลิงอยู่พุ่มซ้ายเพื่อน มาจัดหน่อย อ้าวหาย ได้อยู่นั่นไง2 คิวเพื่อน2 คิว เบิ้ลคิว แก๊กดึงมาอีกดิ
Ground yourself.
ฟาร์มไป ไม่มีอะไรมาก เรารอมา4คิวแล้วนะครับ4คิวกับ3 assist เอาเพื่อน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 ข้างบนเพื่อน จัดหน่อยเพื่อน จัดรอจัดรอจัดรอ เดี๋ยวเราตีมังกรรอเพื่อน เดี๋ยวได้แล้วนี่ป่ะ บวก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  เฮ้ยไม่ใช่บัตเตอร์ไฟ คิกซี่ไปศพแรกนะ ศพ2เฮเต้ ศพ3มีไหมครับ อ้าวลิงเฮ้ยอ้าวศพ3ศพ4โอ้โหเก็บ4ผม โอ้ ควอดคิว โอ้โห เก่งเกิน เก่งยังวะโอ้โห ทั้งเก่งทั้งหล่อนะเนี่ยเราเนี่ย แม่ เดี๋ยวขอเก็บ5สักครั้งเลย เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บ5ให้ดู ถ้ามีโอกาสนะวงเล็บไว้ด้วย เก็บ5นี่คือถ้ามีโอกาสนะ โอ้โหลิงอ้าว
Am I not
ทีมเรานี่แข็งแกร่งยังวะ อ้าวหัวทอแตกนะมึง เรียบร้อย คลิกซี่คลิกซี่เรือ
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a
ไม่ตายวะคลิกซี่ คลิกซี่ทำไมเธอถึงไม่ตายคลิกซี่ เอาลิงว่าไงลิง เอาป้อมหน่อยเพื่อนเอาป้อมหน่อย
Your team has destroyed a tower.
ป้อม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  เหลาป้อมแล้วจบ ไม่ใช่อะไรหรอก late game กลัวแพ้หนึ่ง โอ้เมื่อกี้นี่แก๊กดูสวยเว้ย
An enemy has been defeated.
ขี่บนขี่บนเพื่อน
Double kill.
ใส่ป้อมก่อนใส่ป้อมก่อน ป้อมก่อนเอาป้อมก่อน โอ้ย
Simply
โอ้ลิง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 
An ally has been defeated.
ลิงมันเล่น แปลกๆว่ะตานี้
Your team has destroyed a tower.
หรือว่าเกมตามแล้วเขายัง มาแจกเรื่อยๆนะ โอ้โหโอ้โห กิกซี่โดนช็อตทีหนึ่งเกือบหาย
An enemy has been defeated.
อ้าวเท นก็แตก เฮ้ย ลิงมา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  จัดหน่อยจัดหน่อย โด ลิงมันถอยวะ เป็นไงครับ Tulen ไม่เคยกลัวลิง แตก
Legendary!
เป็นไง แม้แต่มัวทอสยังละลายอ่ะ
An enemy has been defeated.
ตายเหมือนเดิม เฮ้ยเอาป้อมก่อนเพื่อนเอาป้อมก่อน ลิงมาเพื่อน โอ้โหแก๊กสวยชิบหาย
Your team has destroyed a tower.
มันรู้ด้วยว่าลิงมันมาตรงไหนอ่ะมันฟิกมาดูดเลยแหละ
Bloodbath.
โอ้เมื่อกี้นี่อย่างฮานะ
Double kill. Victory.
ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วแต่อารมณ์ว่าจะทำอะไร บางทีก็ไม่ได้เน้นนะว่าคลิปจะออกมาแนวไหนอ่ะ แล้วแต่กดมาแบบไหนก็ เล่นแบบนั้นเลยผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ